โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทย 643นั่นเองโอ้ไม่ได้ลงมา3วันเฉยเลยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกเน็ตกากเฮียไม่รู้เป็นเฮียอะไรครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เป็นชื่อของเซิร์ฟ 619นะผมนะก็เป็นรอวันเอาจริงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ตัวของ YouTube นะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อัปเดตกันสักหน่อยนะครับว่าตัวละครผมเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้ว ก็ อัปเดตโอเคอยู่ก็ เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะครับส่วน quest ก็ ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้เซิร์ฟหรือยังวะ ผมเพิ่งเข้าเล่นไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนะครับแล้วก็ มารับ quest เฉยๆนะครับนี่แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวคุยกันหน่อยแล้วกันนะผมนะส่วนเซิร์ฟ619เนี่ยผมประกาศปิดไปแล้วนะผมนะก็คือเลิกเล่นอย่างถาวรนะครับก็คงจะ ไม่เข้าไปแล้วถ้าจะเข้าจริงก็คงน่าจะไปสุ่มตัวดำนะผมที่เก็บไว้150ใบแล้วก็ตัวอาวุธนะผมนะ ก็คงจะแค่ไปสุ่มเฉยๆนะครับก็คงจะไม่มีอะไรนะผม ก็เหตุผลที่ผมต้องปิดเนี่ยเพราะว่าผมเบื่อแล้วนะผมในเซิร์ฟนั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความท้าทายผมมันไม่มีคนที่จะแบบเล่นกับผมมันไม่มีใครที่จะอยู่แบบอยู่กับผมและเล่นกับผมเลยนะครับผมก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไรงั้นเราก็แค่เริ่มใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เซิร์ฟที่ผมจะเริ่มใหม่แล้วก็บทใหม่เนี่ยก็อยู่ในเซิร์ฟของ643เซิร์ฟนี้ผมนะก็ผมพูดตรงๆว่าผมจะไม่ย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับใครที่เห็นแบบผมแบบไปเซิร์ฟอื่นหรืออะไรเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจครับ <laughs> ผมแค่เข้าไปเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาครับสุดท้ายก็หมด passion อยู่ดีครับไอเซิร์ฟ645ผมก็ไปเล่นแล้วนะแต่ผมเล่นแป๊บเดียวครับตอนนี้ก็เลิกเล่นไปแล้วครับผมถึงบอกว่าไม่ต้องตามผมมานะครับในเซิร์ฟไหนก็ตามที่ผมไปเล่นครับผมแค่ เข้าไปเฉยๆเลยไม่มีอะไรครับเหงาครับนะ สุดท้ายผมก็บิดอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเซิร์ฟ643ก็ไม่บิดนะครับก็ ผมก็น่าจะอยู่ในเซิร์ฟนี้ยาวๆเลยนะผมนะส่วนเซิร์ฟ619นี่ความจริงผมอยากให้มันถึง 1,000 วันนะแต่ผมไม่ไหวจริงๆว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอ่ะแม่งย้ายเซิร์ฟด้วยแหละครับผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่ผมเนี่ย ทำนิสัยแบบนี้ครับความจริงนะผมสัญญากับทุกคนแล้วนะว่าให้ถึง 1,000 วันนะแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทำเซิร์ฟนี้ให้ถึง 1,000 วันแทนก็แล้วกันนะผมนะต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับ โอ้แม่งเอาตรงก็เสียดายนะเซิร์ฟ619นะครับแต่ว่า มันเล่นไม่ไหวจริงๆครับพูดตรงๆเลยนะครับผมเบื่อแล้วเนาะ ผมก็เลยต้องเล่นเซิร์ฟใหม่อย่างที่เห็นนะครับ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่ทำให้ผิดหวังหรืออะไรก็ตามนะผมนะ ส่วนเซิร์ฟนี้ก็เหมือนเดิมครับเงาๆเหมือนเซิร์ฟ619เลยนะครับก็ มีทั้งคนรู้จักแล้วก็มีทั้งคนไม่รู้จักนะผมนะแล้วก็มีคนที่รู้จักแล้วก็หายไปแล้วนะครับก็ไม่ได้เล่นแล้วนะ ก็ปกติครับก็อยู่แบบเงาๆคนเดียวเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะไม่ไปเซิร์ฟใหม่แล้วนะผมพูดตรงๆเลยครับนะ ผมเบื่อเลยว่าย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมานะครับแล้วที่ผมเล่นเซิร์ฟนี้ก็เพราะว่าเซิร์ฟ619ผมเล่นไม่ไหวครับ มันไม่มีอะไรให้ผมทำแล้ว แล้วก็ บวกกับการที่ผมไปเซิร์ฟใหม่นั่นแหละ มันผิดที่ผมไปเซิร์ฟใหม่ไง เล่นกับน้องๆอ่ะ ว่าผมย้ายเซิร์ฟนะครับ ผมไม่อยากเชื่อนะว่าการที่ผมย้ายเซิร์ฟแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะ มาทำให้เซิร์ฟหลักของผมนี่เจ๊งได้ครับผมก็เลยกะว่ารอบเนี้ยจะเล่นเซิร์ฟนี้ยาวๆผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟ619ผมแทบจะไม่ได้ทำพวกแบบ rune เกาะหรืออะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะผมไม่มีอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ทำให้มัน กลายเป็นแบบว่ายังไงอะก็คือผมจะเล่นแบบสมบูรณ์แบบเลย ก็คือทำ rune ทำนู่นนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยลิ้นกูพันอย่างเงี้ย ก็คือทำทุกอย่างที่ทำได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูอันดับกันก่อนแล้วกัน ตอนนี้อันดับอยู่ที่364ครับผมก็ถือว่าไม่ตกมาเยอะนะผมปกติจะอยู่ที่500นะครับ ผ่านนานอยู่ที่417ตัวละครสุดแกร่งตอนนี้เป็นเกรวินนะผมอยู่ที่303กิลอยู่ที่อันดับ18นะผมนะ ENGO นะผมนะโอ้โห ชื่อก็เท่อยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมรับของอะไรก่อนเซิร์ฟนี้ก็ถามว่าผมมีตัวดีไหมแน่นอนครับผมมีราชาอยู่นะที่กำลังจะเปิดนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มีตัวที่มันจะออกเลยนะครับเดี๋ยววันนี้กะว่าจะลองสุ่มดูนะว่ามันจะออกไหมนะครับ โอเคทำ quest กันเลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมเอายาวๆเลยแล้วกันนะคลิปนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะครับขอยาวๆเลย เรามาคุยกันยาวๆนะครับเรื่องของ หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตในช่องผมจะทำอะไรแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมคิดในใจนะครับว่าผมกำลังจะทำเกี่ยวกับเกมแนวยิงปืนนะครับตอนนี้ ก็คือเกม Battle Royale นะผมนะตอนแรกกับผมกะว่าผมจะเป็น Call of Duty อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า Call of ผมเล่นอิ่มตัวแล้วครับเดี๋ยวไว้ ผมรู้สึกว่าโหยหาอีกครั้งหนึ่งผมจะกลับไปเล่น Call of อีกครั้งนึงนะทุกคนนะ หรือไม่ก็ให้ทุกคนโหวตมาก็ได้ครับเผื่อน้องๆอยากดูอะไรเงี้ยผมจะได้แบบลองกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเช่น Call of Duty นะผมนะ ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะผมนะ หรือไม่ก็ให้ถึงสัก10ไลค์ไม่10ไลค์ก็20ไลค์ไปเลย ขอเยอะๆหน่อยเพราะกูรู้ว่ามันไม่ถึงนะครับแต่ถ้าน้องๆทำถึง จะถึง20ไลค์หรือว่า15ไลค์เอ้ยหรือว่า10ไลค์ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะครับผมสัญญาเลยนะครับ ผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับผมเป็นคนอย่างนั้นแหละครับแต่ว่า <laughs> อย่างที่เห็นครับ <laughs> ผมแม่งไม่ไหวจริงครับเซิร์ฟ619ครับตอนที่ผมสัญญาแล้วนะผมต้องขอผิดสัญญาทุกคนขออภัยจริงครับ คืออาจจะเป็นเพราะผมเบื่อพันแมนด้วยแหละผมไม่รู้ว่าจะเล่นไปเพื่ออะไรแล้วผมเล่นจนอิ่มแล้วครับอิ่มตัวแล้วนะเกมนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับผมกะว่าจะ search ตัวแดงสักหน่อยนะครับลองมาสุ่มเล่นๆแต่ว่า เก็บไว้ดีกว่ามั้งกู คือตอนนี้ผมพยายามเก็บเพชร search หิน ฮีโร่นะครับแล้วก็ตัวแดงเอ้ยตัวดำที่กำลังจะเข้ามานะครับนี่ ยังไม่ได้ search นะเหลืออีก18วันต้องรีบ search หน่อยละ quest เดี๋ยวผมทำ quest ก่อนนะทุกคนนะ <coughs> ไม่ต้องห่วงครับ ผมกลับมาเฉิดฉายแน่นอนรอบนี้ <coughs> ในเซิร์ฟ 643 แน่นอนครับ ถึงเลขมันจะไม่สวยเท่า 619 ก็เถอะนะ แต่เชื่อผมเถอะครับ ผมเล่นอิ่มแล้วครับ เซิร์ฟ 619 ครับ ผมขึ้นระดับสูงแบบ ถึงหลักร้อยกว่าแล้ว ผมว่าผมก็น่าจะอิ่มตัวแล้วครับ ผมเฉยๆแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่า รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวของเกม One Punch Man เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนดูนะครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าผมทำคลิปเยอะไปเปล่าวะ feed เลยไม่ค่อยขึ้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยผมกดผิดครับ พอดีเราจะได้สมเนี่ย เห็นอยู่นี้ มีเรื่องที่ผมจะคุยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกาโร่นะครับ รู้สึกว่ากาโร่เนี่ยโดน nerf ใช่ไหม nerf จนน่าเกลียดเลยใช่ไหม แต่ nerf นี่คือมันแค่เป็น damage หมดหมู่ใช่ไหม เพราะมันตีหมู่จากตอนแรกที่มันตีทีละ2ตัวใช่ไหม 2ฮิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็กลายเป็น ตีเป็นตีใช่ไหม เฮ้ย แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันตีหมู่ไง ก็ต้องดูว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหน มา ต่อไปก็เซิร์ฟพลังงาน อย่าลืมเซิร์ฟอันนี้ด้วยนะ เซิร์ฟไป1รอบพอ แล้วก็ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวล57 ยังไม่ถึง60 เซิร์ฟไป5ครั้งเลยครับ จนกว่าเวลจะถึง60 เซิร์ฟแค่4ครั้งพอ ไป ทำ quest กันต่อครับ quest เยอะมาก เดี๋ยววันนี้อยู่กันยาวๆเลยครับวันนี้ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเกมใหม่ๆไว้แล้ว ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวไปเล่นด้วย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมเก่าๆดีไหม จะได้แบบว่านึกถึงวันเก่าๆนะครับ <coughs> โอเค เวล58ละ แมวร้องเลยทีเดียว มาทำ quest กันต่อ <coughs> ต้องทำ quest แบบนี้วนไปวนมา แหม นึกถึงตอนเล่นวันแรกๆเลยนะเนี่ย มาทำกันต่อครับ quest เยอะครับ โอเค quest เยอะมาก <coughs> ปึ๊บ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 โอเค ผมทำ quest แบบนี้ทุกวันเลยครับ ทำเป็นนิสัยนะครับ หลายคนคิดว่า เอ้ยพี่เซิร์ฟ619แม่งมันก็ดีนะพี่ พี่มีจักรพรรดิเด็ก พี่มี อะไรนะ ราชาทีลึก มีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับ ผมเล่นจนอิ่มอ่ะ อิ่มจนสู้ใครไม่ได้แล้ว แล้วก็บางคนก็สู้ผมไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบว่า ไม่เล่นเลยดีกว่า เราไปเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วเปิดตำนานบทใหม่ดีกว่าครับ <coughs> โอ้ย100กว่าวันนี่ก็ โห ก็หลายเดือนอยู่นะ ผมว่ามันก็นานอยู่นะ แต่ผมมันติดที่ผมไปเล่นเซิร์ฟอื่นไง แต่หลังจากนี้จะไม่ย้ายละพอละไม่ย้ายแล้วครับ <coughs> ถ้ากูย้ายเซิร์ฟอีกนี่เดี๋ยวจะเป็นนี่มันจะกลายเป็นอีโลบเดิมก็คือ ผมจะไม่ได้เล่น ID หลักของตัวเองนะผมนะเพราะว่าเรามัวไปเล่น ID อื่นนะครับ อาจจะพูดวนไปวนมานะแป๊บนึงนะ โอเคเอาของเกวินเนี่ย โอเค ตอนนี้ต้องอัพเกวินไปก่อนเกวินนี่คือเป็นตัว damage มากตอนนี้ แถมเป็นตัว stun ด้วยต้องรีบเลยครับ เกวิน อยากได้ราชาเทเล็กว่าจะได้ปั้นเลยอะแต่ว่ามันไม่มีถามว่าราชาเทเล็กแทนตัวไหนก็น่าจะแทนกาโร่นะ เนี่ยต้องแทนกาโร่ <coughs> กาโร่ต้องออกทีมต้องใส่ทีมรองนะครับ อันนี้อะไรนะสนใจ quest แม่งโคตรเยอะนะครับเยอะไปไหนไม่รู้ โอเค quest มา โอเค อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ตีอาวุธ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องทำไปทีละอย่างนะครับ quest แม่งเยอะมาก โอเค อันนี้ผมไม่ตัดนะผมให้ดูนะครับว่าวันหนึ่งผมทำอะไรนะครับนี่ดูครับนี่ก็10 กว่านาทีแล้วนะครับนี่ทำ quest แบบนี้ทุกวันเลยครับวนอย่างนี้ตลอดเลย เนี่ยวนอย่างนี้ครับทุกคนเข้าใจได้ยังครับว่าทำไมผมถึงเบื่อนะครับคุณลองคิดสภาพดิ ผมวนทำแบบนี้มาประมาณ100 กว่าวัน อารมณ์เหมือนคุณกินผัดกะเพราตลอดชีวิตของคุณน่ะกินผัดกะเพราอ่ะประมาณสัก1 ปี365 วันใช่ไหม คุณลองกินผัดกะเพราดูดิ คุณลองกินผัดกะเพราภายใน1 ปีได้ไหมโดยที่ห้ามกินมื้ออื่นนะห้ามกินแกงจืดห้ามกินผักบุ้งไฟแดงห้ามกินผักห้ามกิน ไส้กรอกนะครับ ห้ามกินทุกอย่างมึงกินแค่ผัดกะเพราแค่จานเดียวเท่านั้นในชีวิตมึงภายใน1 ปีอ่ะทุกคนคิดว่ากินได้ไหม ผมมั่นใจ 1,000,000% ว่าไม่มีทางครับ ต่อให้คุณรักอาหาร อะไรนะ ผัดกะเพราขนาดไหนอ่ะผมว่ายังไงคุณก็กิน ไม่ได้แน่นอนครับภายใน1 ปีผมกล้าท้าเลยครับ ต่อให้คุณทำ challenge หรือทำคอนเทนต์ก็ตามก็ไม่มีทางครับ มนุษย์เรามันเกิดมาเพื่อจะแสวงหาความต้องการแบบใหม่นะครับ เพราะนั้นมันก็ต้องแบบลองอย่างนู้นลองอย่างนี้ถึงจะเป็นของเดิมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อันเดิมเข้าใจไหม เพราะมันสลับกันอย่างเช่น กินน้ำมันก็จะมีน้ำคงน้ำโค้กใช่ไหมมันก็จะมีน้ำเป๊ปซี่สไปซ์มันก็ต้องแบบมีรสอื่นบ้างใช่ไหมรสหวานรสซ่ารสเปรี้ยวรสจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับ นั่นนะครับมันก็ต้องมี กินแบบอื่นบ้างถ้ากินอย่างใดอย่างหนึ่งแบบนานๆปีนึงใครจะกินได้ถูกไหมก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมกล้ารับประกันเลยว่ายังไงคุณก็ไม่มีทางกินได้แน่นอนครับแล้วแน่นอนว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นนะมันคือความจริงนะครับ มันเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็เหมือนกับการเล่นเกมเหมือนกันนะครับ ลองคุณลองคิดสภาพเล่นเกมเดิมๆห้ามเล่นเกมอื่นนะ challenge เลยห้ามเล่นเกมอื่นนะครับเล่นแค่เกมนี้เกมเดียวประมาณปีเนี่ยคุณเล่นไหวไหมถ้าไหวคุณมาบอกผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม อย่าบอกแค่ปากว่าเอ้ยอย่าพิมพ์หรืออย่าพูดแค่ปากว่าเอ้ยเนี่ยผมเล่นได้ตั้ง365วันปีหนึ่งเลยนะพี่ผมเล่นมานานแล้วนะ คุณทำคลิปให้ผมดูดีกว่า นะครับง่ายกว่าเยอะ คุณส่งการกระทำให้ผมดูก่อนนะครับอย่าพูดแค่ปากเปล่าถ้าปากเปล่าใครๆก็พูดได้ครับ นะลมปากใครใครใครก็พูดได้ผมก็พูดได้ผมเล่นเกมนี้มาไอ้เหี้ย10 ปีไอ้เหี้ย5 ปี6 ปี โหผมก็พูดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณพูดได้แค่คนเดียวผมก็พูดได้นะครับ ถ้าคุณอยากให้ผมรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยผมเล่นมาแม่งปีนึงแล้ว ต้องทำคลิปให้ดูครับ ถ้าไม่ทำให้ดูแล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงเล่นปีนึงจริงวะเนี่ย อันนี้ก็ quest ทำ quest ต่อไป เราจะทำ quest ให้หมดอย่าให้เหลือนะครับ มีหายนะปลุกด้วยเดี๋ยวตีหายนะเหมือนกันครับไปเลย ผมบอกเลยทำ quest ให้หมดครับวันนี้ นะ วันนี้ผมจะทำ quest ให้หมดครับ อันนี้ quest รองไม่ต้องสนใจครับปล่อยไปเลยครับ ปล่อยได้เลย quest หลักเสร็จหมดละ ไปเราไปตีตะขาบกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย อันนี้ยังเหลืออยู่ ความจริงไม่ต้องอัพเจนอตก็ได้ครับแต่อันนี้ที่ผมอัพคือไม่มีตัวจะอัพแล้วนะครับอัพเจนอตไป เดี๋ยวค่อยอัพปูบอม มา ตีกันดีกว่าทุกคน ดูดิได้กี่เปอร์เซ็นต์ โหไม่ได้เลยเหรอ ไม่อยากเสียเพชรเลยอ่ะมันเปลืองเพชรนะครับถ้ามาเปิดตรงนี้ เอาสัก 40-60% ก็พอแล้วอย่าไปเปิดเยอะ มันเปลืองเพชรนะครับ โอเคพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเปลืองนะครับแค่นี้ก็พอแล้ว ใส่เยอะไปไม่ดี เปลืองชิบหายเลย โอเคประมาณนี้ ไป มีปุ่มกดข้ามใช่ไหมถ้าไม่มีนี่จบเลยเนี่ยโอเค ข้ามไปเลย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ไปต่อครับมันเป็นตะขาบตะขาบที่อะไรตะขาบนะครับมันเป็นตะขาบร่างแรกนะมันเลยตีไม่ค่อยแรง ตี2ครั้งโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปตีตะขาบก่อนตัดแป๊บนึงเดี๋ยวมันเสียเวลาเยอะเกินนะเห็นแค่นี้ก็พอละ โอเคก็ตีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ หมดแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็มารับของตรงนี้เลย ก็ damage ค่อนข้างที่จะเบานะครับก็ได้ของไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวดูซิ แลกอันนี้แล้วกัน แลกไปเลย อันนี้มี5ชิ้น มันไม่ครบอ่ะดิงั้นเอาตรงนี้แล้วกัน ส่วนตรงนี้แลกของม่วงไปเลยครับของม่วงยิ่งน้อยอยู่แลกไปเลย แล้วที่เหลือก็แลกเงิน แล้วก็รับของตรงนี้โอเค อ่ะประมาณนี้ก็เสร็จ อ่ะเปิดของม่วงกันหน่อยดีกว่าเว้ย ไหนดูซิได้ของดีหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหป้องกันในสัตว์ ปึ๊บ โอ้ damage กับคิ damage กับคิใส่ตัวนี้แทนได้ ใส่ไปเลย อัตรา critical อันนี้ไงอัตรา critical เหมือนกันเอาออกมาเลย ยัดไป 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 ยัดไปให้หมดอะไรที่เป็นคีย์ยัดไปให้หมด เราก็อัพรัวๆนะครับ อัพรัวๆเลยอัพรัวๆพอเยอะเยอะเยอะโอเคประมาณนี้น่าจะพอละกรีวิ่งของเราเนี่ยมันต้องโหดตึงอันตรายนะครับ โอเคก่อนปิดก็ขอไปไล่ตีสักคนหน่อยแล้วกัน คนนี้ก็อยากจะตีอยู่นะแต่ว่ามึงมีกี่ไอ้มึงมีนี่อ่ะ เอาเป็น คนที่พลังเท่าๆกับเราอยู่ไหนวะ คนนี้ก็ได้นะแต่ว่าพลังมันไอ้นี่ไป คนนี้ได้อยู่ไป อ่ะลองดู ไหนดูสิพลังของเราเนี่ยมันแรงขนาดไหนกันแล้วนะโอ้ยกาโร่เกือบตายแต่ไม่ตายว่ะ อุ้ย ชี้ครึ่งหลอดเลยเหรอ ชี้ครึ่งหลอดเลยวะ เรียบร้อยครับกาโร่ตาย ฉีดมาแล้วอุ้ยมีอาวุธด้วยแต่ยิงไม่เข้านะ แล้วก็ฟาดไปแล้วก็เตะ กาโร่ฟาดแล้วครับ โอ้ยแรงมาก ปึ๊บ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 โอ้โหย แล้วประเด็นคือติดขี้ไงประเด็นน่ะ เอาวะ โอ้โหกาโลฟาดทีรู้เรื่อง ไหนดูดิ ว่าโจซีจะทำให้เราตายหรือเปล่านะครับ โคกาโลเคาะโคตรแรงเลยเฮีย โจซีไปแล้วครับเรียบร้อย พอมาข้ามยังฆ่าปูบอมยังไม่ตายแล้วปูบอมอืดเกินเอาตายแล้วเฮียพูดปุ๊บตายเลย ยิงแล้วครับยู กาโลฟาดต่อแล้วครับ มา ฟาดเท่าไหร่วะ เชีย200,000วะ โอ้ตัวเดียว160,000เลยเหรอแรงไปเปล่าไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับไปหนึ่ง น่าจะตายแล้วทำไมมันไม่เอาปู่บอมไว้ข้างหลังวะงงวะ โอเคก็ประมาณนี้กันละกันนะผมใครที่ชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มในข้างบนหน้าจอเป็นรูปสีดำนะครับ คุณจะไม่พลาด ทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมนะ โอเคก็ประมาณนี้กันละกันนะผมนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบาย